อืม ครับคุณผู้ชม ช่วงเวลาเย็นๆอย่างเงี้ยหลายคนเขาจะไปดินเนอร์กันริมทะเลนะจ๊ะสำหรับที่นี่โรงแรม ฮอลิเดย์ อิน จ้ะ ผมว่าต้องมีคุณผู้ชมหลายๆคนเป็นเหมือนผมแน่ครับ คือเราไปเดินทางไปต่างจังหวัดบ่อยไปทำงานหรือว่าไปสัมมนาไปประชุมอะไรต่างๆนี่แหละ แล้วเราคิดว่านอนที่ไหนก็ได้ แต่พอคิดๆดูไปแล้วนะ up level หน่อย นอนดีขึ้นนิด และที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจครับ สำหรับช่วงเวลาเย็นๆแบบช่วงเวลาดินเนอร์อย่างเงี้ยนะจ๊ะ บอกเลยว่าถ้าหลายๆคนไม่ได้รีบร้อนไปทานอาหารเย็นนะ ผมว่าวิวที่เนี่ยเลิศสแมนแตนนะจ๊ะ ดูสิ sunset นะจ๊ะสำหรับโรงแรมที่นี่ครับ โรงแรม Holiday Inn ที่นี่ไม่ได้ติดทะเลนะจ๊ะ แต่เห็นวิวทะเลด้านนู้น เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น ยี่สิบเก้า นะจ๊ะ ก็สระว่ายน้ำโอเคอยู่ แม้ว่าลมจะแรงหน่อยหนาวนิดๆ แต่ก็โอเคนะจ๊ะ เราไปดูรอบๆสระว่ายน้ำกันก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราไปดูห้องพักว่าเรท สองพัน บาทเนี่ยได้แค่ไหนนะจ๊ะ สำหรับขอบสระที่นี่นะจ๊ะ ไม่ได้เป็นกำแพงอิฐนะ ก็ตามสมัยนิยมนะจ๊ะ เป็นกระจกรอบๆ ให้คุณเห็นวิวแบบ เรียกว่าอะไรดีอะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาได้เลย มาเดินดูรอบๆกันก่อนนะจ๊ะ ก็ที่นี่ก็มีนี่ผ้าเช็ดตรงเช็ดตัวไม่ต้องเขียนเบอร์ห้องแต่อย่างใดหยิบมาใช้ได้เลย แล้วก็นี่เตียงชายหาดอะจ๊ะก็โอเค แล้วก็มีบาร์มีบาร์ก็ตอนนี้แขกน้อยหน่อยก็ใช้วิธีการโทรไปเนอะเนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าไม่ติดว่าเดี๋ยวจะไปกินอาหารทะเลนะ เมนูที่น่าสนใจเลยอ่ะ ดูดิดูดิโคตรถูกอ่ะตัวนี้ตัวนี้น่าโดนนะจ๊ะ แล้วก็ให้ดูนี่สำหรับใครจะมาสวีทกับแฟนได้นะ อันนี้ก็น่าสนใจลุงรุตเป็นคนที่ชอบกินคลับแซนด์วิชนะจ๊ะ แล้วก็เขาก็มีแซนด์วิชให้แหมเห็นแล้วหิว เดี๋ยวจะยั่วน้ำลายก่อนที่จะได้ไปกินที่ร้านอาหารทะเล มาดูวิวรอบๆกันดีกว่าครับคุณผู้ชมเยี่ยมเยี่ยมมามีนายแบบให้เราพอดีเลยเบียร์สักขวดนะคุณผู้ชม วันนี้ก็เป็นแบบว่าเรามาพักเฉยๆอ่ะมาพักมาถึงตอนเย็นเช้าไปทำงานต่อนะจ๊ะ นั่นแหละประมาณนั้นก็เลยแบบแหมชิลกับบรรยากาศได้น้อยมากบนเนี้ย work มากๆนะเป็นแบบบาร์ชิลๆใครที่มันแบบจะมา sweet กันนะ ได้นะได้นะคือคืนนึงนอนที่นี่อีกคืนนึงก็ไปนอนริมทะเลอีกคืนนึงก็ไปนอนเกาะเฮ้ย หลายๆคืนเลย สำหรับโรงแรมเนี่ยครับอยู่ใจกลางเมืองระยองเลยจ้ะซึ่งก็หมายความว่าตรงนี้ครับก็เป็นแหล่งที่เขาเรียกว่ามาจัดสัมมนากันอะไรประมาณนี้ส่วนใหญ่มาทำงานก็มาพักที่นี่กันแต่ผมว่านะ ความเก๋ไก๋ความสวยด้านบนเนี่ยใช้ได้เลยก็ถ้าคิดว่ามา พักผ่อนแบบในเมืองก็ได้นะอยู่ชั้นสูงๆหน่อยดูวิวทะเล ก็ ก็โอเคนะ ไปดูห้องกันดีกว่าครับ วิว ดูวิว เออ มาดูห้องกันครับคุณผู้ชม หลังจากที่เรา ไปเล่นน้ำก่อน เป็นไงล่ะไปเล่นน้ำก่อนแล้วค่อยมาดูห้องเจ๋งปะล่ะ อ่ามาดูข้างในกันครับคุณผู้ชม เอ๊บ ไปว่ายน้ำมา <laughs> ก่อนที่จะมาดูห้องเป็นไงล่ะเจ๋งปะล่ะ ครับ นี่ เตียงนะก็โอเค ที่มันย่นๆเนี่ยเพราะว่าเราลองความนุ่มละกระโดดลงไปละ ก็นุ่มอยู่นะจ๊ะ ก็อ่านี่มีพวกเก๊ะเก๊ะอะไรอย่างงี้ให้ ดูรอบๆถือว่าก็เรียบร้อยดีครับสะอาดสะอ้าน แต่งโทนแบบไม้ๆนะจ๊ะ ก็ สำหรับโทนนี้ก็เป็นประมาณแบบให้ดูอบอุ่นหน่อยนะจ๊ะ โต๊ะก็เออสไตล์แบบ เหมือนคนมาทำงานจริงครับก็สิ่งอำนวยความสะดวกก็มีที่ชงกาแฟ ไม้มันเยียดออดหน่อยนะ <laughs> ไม่ได้ทำอะไรนะ <laughs> โอเคนะจ๊ะแล้วก็มีทีวีให้ อ่ะอะไรกันปลั๊กเปิกอ่ะปลั๊กไฟสำหรับ คนทำงานหรือว่าใครที่มาเที่ยวอะไรอย่างนี้ต้องใช้ปลั๊กไฟในการชาร์จต่างๆ เกะเกะนี่เกะเก็บของข้างเตียงหมอน หมอนก็นี่นี่ หมอนเนี่ย standard นะ ขนเป็ดครับกลิ่นอย่างนี้ ใช่เลย คนที่ไม่ชอบกลิ่นเป็ดนี่ก็ อาจจะลำบากหน่อยแต่โอเคพอนอนได้ นะครับหมอนก็มีให้ประมาณนี้ สี่ใบเลย นะ แล้วก็อ่ะเปิดมาดูแหมบางคนก็ติดตู้เย็นนะนะ ตู้เย็นก็ต้องมีอ่ะนี่ตู้เย็น อืมตู้เย็นนี่นี่เขาไม่ไม่ได้มีบาร์ให้นะ สำหรับในราคานี้สงสัยอาจจะ กลัวเราจะ เผลอ ดื่มไปแล้วโดนชาร์จแพงๆนะครับแต่ไม่เป็นไรถ้าจะสั่งก็สั่งสั่ง room service ได้นะครับมาที่ ชั้นเก้ามีวิวอะไรให้เราดูบ้าง เดี๋ยวตอนเช้าผมถ่ายให้ดูใหม่แล้วกันนะเพราะตอนนี้มันจะแบบเนี่ยเนี่ยเนี่ย GoPro มันเก็บแสงไม่ได้มันก็คือวิวเมืองเนี่ยแหละครับ อ่ะมาดูห้องนี้กันบ้างนะจ๊ะนี่วิธีการเลื่อนเขาเขาเลื่อนได้อย่างนี้นะนี่ ดูกัน เฮ้ยดูดีครับดูดี ถึงแม้จะไม่มีอ่างนะนี่ นี่นี่นี่คุณผู้ชม ก็ใช้ได้นะก็นี่เขาก็มีผ้าเช็ดตัวอะไรให้ ผ้าคลุมอาบน้ำก็มีนะแต่ที่เหนือกว่านั้นคุณพระช่วย มีเตารีดให้ด้วยอะ แถมแถมแบบไม่ได้มีเตารีดธรรมดา มี เรียกว่าอะไรอ่ะ อันเนี้ยที่รีดผ้าเนี่ย ให้ด้วยนะจ๊ะ ที่รองรีดเออ นะมาดูมาดูแล้วก็นี่ข้างในมีเซฟ เสื้อคลุมอาบน้ำ วางของตรงนี้ก็ได้นะจ๊ะ ไม่จะได้ไม่ต้องเป็นรกข้างในห้องแล้วก็ห้องน้ำก็แยกสัดส่วนนะจ๊ะ ตรงโถ แยกโถนี่โถกับ ห้อง shower นะจ๊ะ สะอาดสะอาดครับสะอาดสะอาด รีวิวนี้จะจบไม่ได้ จนกว่าจะถึงพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาเจอกันจ้ะเราจะมาดูว่า อาหารเช้าของที่นี่เป็นยังไงรสชาติได้ไหมจำนวนโอเคไหมนะจ๊ะ แล้วก็ถึงเวลาอาหารเช้าแล้วจ้ะคุณผู้ชมสถานที่ก็โอเคนะ โอ อาร์ ใช้ได้อยู่ไม่อึดอัดนะครับแล้วก็ มีโซนด้านนอกให้ด้วยสำหรับท่านที่แบบต้องการสูบบุหรี่อะไรอย่างนี้ก็เชิญข้างนอก แล้วแล้วก็ได้เวลาอาหารเช้านะจ๊ะ ก็เป็นอาหารเช้าแบบ ถ้าโรงแรมปกติอ่ะแล้วก็ที่แตกต่างกับที่อื่นนี่คือเขามีนี่ อ่า ของผมเนี่ยผมกินออมเล็ต ใส่ทุกอย่าง แล้วก็ถ้าใครจะกินเป็นไข่ดาวก็เลือกเอาความสุขเท่านู้นเท่านี้ อันนี้ก็เป็นเบเกอรี่นะ เป็นโรงแรมเนี่ย ไม่มีพวกอย่างนี้ไม่ได้นะถือว่าผิดเลย Breakfast หรืออาหารเช้าของเรานะครับ มาในแบบบุฟเฟ่หรือ buffet line นั่นเองนะครับสำหรับสำเนียงภาษาอังกฤษของผมขอจบความพยายามไว้เพียงเท่านี้จะดีกว่า ใช่ไหมคุณผู้ชมครับ ก็อย่างที่เห็นครับ ก็อาหารแต่ละอย่างก็โอเคนะ พวกไข่พวกออมเล็ตอะไรเงี้ยเขาก็เสิร์ฟมาให้ที่โต๊ะเลยนะครับ ถึงเวลาก็จิ้มชิม แล้วก็กินจ้ะ แล้ววิวตรงนี้ก็คือวิวที่มองออกนอกห้องนะครับ ก่อนจะออกเดินทางก็ขอมาออกกำลังกายอีกหน่อย ช่วงนี้อยากฟิตอะจ้ะ สำหรับครั้งหน้าเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาไปโรงแรมที่แบบ เรียกว่าเป็นโรงแรม ห้า ดาวที่ได้รับความนิยมมากสมัยก่อน ตอนนี้ก็ก็ไม่แน่ใจนะ ว่ายังได้รับความนิยมแค่ไหน นั่นก็คือโรงแรมดุสิตธานี พัทยาจ้ะ มาถึงตรงนี้คุณผู้ชมก็ต้องชั่งน้ำหนักเองแหละครับ ว่าคุ้มไหมกับเงิน สองพันสิบแปด บาทกับบริการอันนี้กับโรงแรมที่นี่นะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ลุงรุดด้วยนะจ๊ะ บายจ้ะ